อยากทำให้ความฝันเป็นจริง ฝึกทำแบบนี้ เชื่อว่าหลายๆคนคงมีความฝันและอยากทำให้ความฝันของตัวเองเป็นความจริงขึ้นมา การที่เราคิดถ้อยคำอยู่ในหัวของเราเป็นความฝัน แต่เชื่อไหมคะว่าถ้าเราเขียนถ้อยคำอันนั้นลงบนกระดาษและอ่านออกเสียงดังๆทุกครั้ง เพื่อเป็นการดึงพลังงานบวกเข้าสู่จิตใจของเรา จะทำให้ความฝันของเราเป็นจริงได้ค่ะ อย่างเช่น น้อยหน่า เธอเป็นสาวโรงงานค่ะ เธอทำงานทุกวัน และเธอก็อยากได้บ้านสักหนึ่งหลังที่อยู่ไม่ไกลจากที่ทำงาน น้อยหน่า คิดว่าอยากจะได้บ้านและเขียนถ้อยคำนั้นลงบนกระดาษค่ะ เขียนว่าฉันมีบ้านหนึ่งหลังอยู่ไม่ไกลจากโรงงาน น้อยหน่า เขียนความฝันอันนั้นนะลงบนกระดาษและอ่านออกมาดังๆ ทุกๆวัน น้อยหน่าก็จะพับกระดาษและก็หยอดลงไปในกระปุก ทำแบบนี้ทุกๆวัน ทำให้จิตใจของน้อยหน่าเติมเต็มไปด้วยความฝันมีความเชื่อมั่น และมีพลังงานบวกขึ้นในเต็มหัวใจ น้อยหน่าทำแบบนี้อยู่ทุกๆวัน สุดท้ายเธอก็ได้รับข่าวดีว่าคุณยายข้างโรงงานค่ะ ประกาศขายบ้าน โดยที่น้อยหน่าเดินผ่านบ้านหลังนั้น และเห็นคุณยายกำลังติดป้ายประกาศอยู่พอดี เธอเดินเข้าไปถามด้วยความสนใจ คุณยายบอกว่าเพิ่งจะติดประกาศตอนนี้แหละ เนื่องจากลูกสาวที่อยู่ต่างจังหวัดมารับไปอยู่ด้วย คุณยายก็เลยตัดสินใจ เมื่อคืนนี้เอง เธอตัดสินใจที่จะขายบ้านหลังนี้ และเธอเพิ่งจะติดประกาศ และน้อยหน่ามาถามเป็นคนแรก เธอให้ราคาที่น้อยหน่าสามารถไปกู้ธนาคารได้ สุดท้ายน้อยหน่าได้เป็นเจ้าของบ้านหลังนั้นจริงๆ ผลจากการที่เธอเขียนถ้อยคำนั้นลงบนกระดาษ และเธออ่านออกเสียงดังๆทุกๆวัน มันทำให้สิ่งที่เธอฝันซึมซับเข้าไปอยู่ในใจของเธอ เป็นความฝันที่เป็นพลังงานบวก สุดท้ายเธอก็ได้บ้านหลังนั้นสมความปรารถนาจริงๆ ถ้าหากว่าเราอยากจะได้อะไรหรือมีความฝัน ความฝันนั้นต้องไปในแง่บวก ให้เราเขียนความฝันด้วยถ้อยคำที่เป็นไปได้ จากนั้นเราอ่านออกเสียงดังๆค่ะ ทำให้จิตใจของเรารับรู้ถึงความฝันอันนั้น และทำให้สิ่งเหล่านั้นบังเกิดผลสำเร็จในที่สุดค่ะ เหมือนเช่นน้อยหนา ถ้าเราอยากให้ความฝันของเราเป็นจริง ฝึกเขียนสิ่งที่เราต้องการลงบนกระดาษ จากนั้นอ่านออกเสียงดังๆ ทำแบบนี้สม่ำเสมอทุกๆวันค่ะ เราจะประสบความสำเร็จในการทำให้ฝันของเราเป็นจริงได้เร็วขึ้นค่ะ